TTG มีบอร์ดเกมบุฟเฟ่ด้วยนะรู้ยัง และนี่คือ สี่ วิธีช็อปบอร์ดเกมยังไงให้คุ้ม วิธีที่ หนึ่ง เลือกระดับบุฟเฟ่ที่เพื่อนๆอยากช็อป โดยสามารถดู list รายชื่อเกม
ได้ที่บ้านฟ้าของเราเลย
ระดับแรก Silver จะมีสติกเกอร์สีฟ้าติดอยู่ ในระดับนี้เพื่อนๆสามารถเลือกเกมได้ทั้งหมด แปด กล่อง ในระดับที่ สอง Gold จะมีสติกเกอร์สีเหลืองติดอยู่ ในระดับนี้สามารถหยิบเพิ่มได้ สี่ กล่อง รวมกับระดับแรกแล้วเพื่อนๆจะได้บอร์ดเกมทั้งหมด สิบสอง กล่อง ในระดับที่ สาม Premium จะมีสติกเกอร์สีส้มติดอยู่ ในระดับนี้สามารถหยิบเพิ่มได้อีก สาม กล่อง รวมกับระดับแรกและ สอง แล้ว ลูกค้าจะได้บอร์ดเกมทั้งหมด สิบห้า กล่อง วิธีที่ สองหยิบหยิบหยิบอยากได้เกมไหนก็หยิบใส่ตะกร้าได้เลย บอกเลยว่าเกมมีเยอะมาก ทั้งเกมแปลไทยและเกมอังกฤษ บางเกมหมดแล้วหมดเลยไม่มีเติมแน่นอน เพราะฉะนั้นทุกคนต้องรีบด่วน วิธีที่ สาม หลังจากเลือกเกมเสร็จแล้วนำเกมไปวางที่จุดออกใบแจ้งยอดได้เลย ซึ่งจะอยู่บริเวณโซนเดียวกับเคาน์เตอร์ชำระเงิน น้องๆจะคีย์รายการบอร์ดเกมที่เพื่อนๆหยิบมาและออกใบแจ้งยอดให้นำไปชำระเงินที่เคาน์เตอร์ด้านข้าง วิธีที่ สี่ หลังจากเพื่อนๆชำระเงินเสร็จแล้วนำใบเสร็จมายื่นให้น้องๆตรวจสอบและรับบอร์ดเกมกลับบ้านได้เลย นอกจากบอร์ดเกมบุฟเฟ่แล้ว เรายังมีเกมและสินค้าอื่นๆให้ช็อปอีกมากมาย เพราะฉะนั้นแวะมาเจอกันได้ที่ชั้น G The Mall บางกะปิ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายนเท่านั้น ถ้าใครอยากรู้วิธีมา รอติดตามคลิปหน้าได้เลย